footballtalentscout สื่อต่างประเทศเผยจุดเด่นศุภณัฏฐ์ เหมือนตาแนวรุกทีมชาติไทย ก่อนจะมีการเปิดตัวร่วมทีมสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการสำหรับศุภณัฏฐ์ เหมือนตาแนวรุกทีมชาติไทยล่าสุดสื่อต่างประเทศอย่าง footballtalentscout รายงานข่าวถึงจุดเด่นของศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าจากประเทศไทยวิเคราะห์ถึงความสามารถของกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีระบุว่าจุดแข็งของศุภณัฏฐ์ เหมือนตามีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วเทคนิคการครอบครองบอลเพรสซิ่งสูงเล่นเกมรับด้านบนและการเอาชนะคู่แข่งในการดวลแบบหนึ่งต่อหนึ่งโดยสื่อดังกล่าวได้อธิบายต่อว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเป็นนักเตะในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นไม่ใช่กองหน้าเขาถนัดยืนริมเส้นฝั่งขวาแต่ไม่ได้ถนัดเท้าซ้ายในแบบของการตัดเข้าในแล้วยิง ศุภณัฏฐ์ถนัดการเล่นแบบครอบครองบอลมากกว่าตอนที่ไม่มีบอลเนื่องจากเขาถนัดที่จะใช้ความเร็วในการดวลมากกว่าการเคลื่อนที่โดยไม่มีบอล ศุภณัฏฐ์ยังเลือกที่จะพาตัวเองไปที่ด้านกว้างของสนามในช่วงเวลาที่ตัวเองไม่มีบอลแต่เมื่อเขาได้บอลเขามักจะขยับพาบอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายทันทีทั้งสื่อต่างประเทศยังได้ชื่นชมอีกหนึ่งจุดเด่นในตัวของศุภณัฏฐ์คือเรื่องของการเพรสซิ่งคู่แข่งเขาเข้าถึงตัวได้เร็วก่อนที่จะจับบอลในจังหวะแรกเขาเหมาะอย่างยิ่งที่จะเล่นในจังหวะสวนกลับ ชอตธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรโผล่สนามเมืองทองครั้งแรก ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยโผล่สนามซ้อมเมืองทองยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกพร้อมมีการทักทายกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันจันทร์นี้ สำหรับเมืองทองยูไนเต็ดภายใต้การนำทัพของมาริโอ ยูรอฟกีมีการซ้อมอย่างต่อเนื่องเตรียมความพร้อมล่าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทางธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรโผล่เดินทางมายังสนามซ้อมของเมืองทองเป็นครั้งแรกพร้อมกับมีการเข้าทักทายกับสตาฟโค้ชและเพื่อนร่วมทีมใหม่เป็นที่เรียบร้อยและมีรายงานว่ากันธนวัฒน์ได้รับสัญญาจากเมืองทองยาว สาม ปีโดยจะมีการเปิดตัวนักเตะใหม่ต่อหน้าสื่อมวลชนที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ธีราทรเปิดใจถึงการค้าแข้งในเจลีกพร้อมเผยถึงเป้าหมายหลังเลิกเล่นฟุตบอล ธีราทร บุญมาทันให้สัมภาษณ์ถึงประสบการณ์ในเจลีกพร้อมแนะเด็กรุ่นใหม่ต้องพัฒนาเรื่องร่างกายตั้งแต่เด็กเพื่อให้พร้อมสู้กับฟุตบอลในระดับเจลีก แบ็กซ้ายทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ผ่านช่องทางฟุตบอล ร้อยแปด ในรายการคุยนอกสนามซึ่งมีหลายประเด็นที่น่าสนใจรวมไปถึงได้ให้คำแนะนำผ่านมุมมองของคนที่เคยไปค้าแข้งในเจลีกต่อเด็กรุ่นใหม่ที่ฝันไปค้าแข้งที่ต่างแดนโดยธีราทร บุญมาทันได้เล่าเปิดใจถึงช่วงชีวิตที่เคยเล่นในเจลีกว่า ตอนย้ายไปมารินอสใหม่ๆ ผมคิดแค่ว่าจะปรับตัวเล่นกับทีมให้ได้ ไม่ได้มองถึงเรื่องแชมป์เลย เวลานั้นผมยกให้มารินอสคือทีมอันดับหนึ่งที่รับมือด้วยยากที่สุด ต้องบอกว่ากว่าจะเป็นแชมป์เจลีกมันไม่ง่าย มันเหนื่อยมาก ผมต้องฝึกหนักเพื่อให้ได้เป็นตัวจริง มีความกดดัน มีความเครียด มีอาการบาดเจ็บ กว่าจะฝ่าฟันจนได้เป็นตัวจริงของทีม ก็ต้องสู้แทบกระอัก มีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมเป็นตัวเลือกสุดท้ายในตำแหน่ง ถึงขั้นทีมต้องเอาแบ็คขวามาเล่นแทน แต่พอผ่านการเรียนรู้และเข้าใจเกมเข้าใจแท็กติกมากขึ้น ผมก็เริ่มทำได้ดี และได้โอกาสมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มรู้ว่าควรวิ่งตอนไหน เชื่อมเกมตอนไหน แล้วก็ได้รับโอกาสมากขึ้น ผมก็มั่นใจ และพิสูจน์ให้โค้ชได้เห็นว่าผมทำได้ พูดถึงบอสอังเก ผมมองว่าเขาเก่งมาก ไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติก แต่ยังเก่งเรื่องจิตวิทยาด้วย เขาสอนผมในเรื่องของความเป็นนักสู้ การเล่นเพื่อชัยชนะ ก็ยินดีกับบอสที่ได้ไปคุมทีมสเปอร์ ถ้าถามว่าตัวเองจะไปเป็นแบ็กซ้ายสเปอร์ได้ไหม ผมไม่ได้มองว่าตัวเองเก่งนะครับ แต่เชื่อได้ว่าเทคนิคของผม ผมสามารถเล่นได้ แต่ก็ต้องยอมรับตัวเองว่าสรีระร่างกาย แรงปะทะของเรายังสู้พวกยุโรปไม่ได้ เมื่อถูกถามถึงการตัดสินใจกับไทย อุ้มเผยว่าก็มีหลายๆเหตุผล เหตุผลส่วนหนึ่งคือการที่โค้ชอังเก้ย้ายไปเซลติก และช่วงนั้นผมก็มีร้องไห้เป็นอาทิตย์ เพราะไม่อยากให้บอสไป มีความคิดหลายอย่าง ผมยอมรับว่าผมรักบอสอังเก้มาก และเรามาอยู่ในต่างแดนด้วย ก็มีส่วนหนึ่งให้คิดตัดสินใจกับไทย ผมมองว่าน้องๆของเราที่จะไปเล่นต่างแดน อย่างแรกเลย ต้องมีทัศนคติของนักสู้ และสภาพร่างกายต้องถึงด้วย รุ่นผม รุ่นพี่หมุย ก็ค่อนข้างยาก เพราะเรามาจากยุคที่ฟุตบอลไทย ไม่ได้มีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ฟิตเนสมาตั้งแต่เด็ก ผมมองว่าเด็กรุ่นใหม่ๆ ถ้าเริ่มเข้ายิมใส่ฟิตเนสที่ถูกต้องเข้าไป มันอาจทำให้เรามีกล้ามเนื้อที่ดีขึ้น และพอไปญี่ปุ่น ก็อาจจะปรับตัวไม่เยอะ เป็นต่อน้อยลง เหลือแต่ไปสร้างความเข้าใจเกม และพัฒนาเรื่องจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ ก็อยากให้ไปเรียนรู้กันครับ ถ้ามีโอกาสต้องไป ผมวางเป้าไว้ว่าอยากเป็นโค้ชที่ได้เหมือนกันในอนาคต ที่สำคัญตอนนี้บุรีรัมย์ก็ได้มือขวาของบอสอังเก้มา ก็ถือว่ามีส่วนช่วยในการเตือนความจำเรื่องแท็กติก พอมีโอกาสได้คุยกับเขา ก็ได้บอกไปว่าหลังเลิกเล่นก็อยากเป็นโค้ช เขาก็บอกว่าให้มาเรียนรู้กับเขาเลย ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะอยู่ในวงการฟุตบอลไทยต่อไป แม้จะเลิกเล่นไปแล้ว ธีราทรกล่าว